สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk M Channel ครับ ผมนัท นัทคุงดำเนินรายการนะครับ วันนี้ครับจะมารีวิวในส่วนของ ไมค์ Wireless ครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพ่อค้าแม่ค้าไลฟ์สดนะครับ สายยูทูบเบอร์จะเป็นต้องมีใช้ นั่นคือ Saramonic Blink 500 Pro นะครับ ลักษณะจะเป็นตามนี้เลยนะครับ เสียงก็ออกมาตามนี้เลยนะครับ ส่วนคุณสมบัติอื่นๆเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามชมกันครับ
Talk M Channel
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk M Channel อีกรอบหนึ่งครับ วันนี้มานำเสนอ ไมค์ Wireless ของ Saramonic Blink 500 Pro ครับ ซึ่งของผมซื้อมาในส่วนของ Saramonic Blink 500 Pro B2 นะครับ มันก็จะมี B1 ด้วยก็คือ 1 ตัวรับกับ 1 ตัวส่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น B2 ก็คือ 1 ตัวรับกับ 2 ตัวส่ง นั่นคือมีพิธีกร 2 คนดำเนินรายการนะครับผม ลักษณะที่ซื้อมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ข้างในก็จะมีแบบนี้ครับ อันนี้คือพอเราแกะมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แกะเข้าไปอีกก็จะเป็นกล่องนี้ครับ อยู่ในกล่องเมื่อกี้ แกะเข้าไปอีกก็จะเป็นกล่องนี้ครับ อยู่ในกล่องเมื่อกี้ <laughs> หลายชั้นนิดนึงนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็จะมีตัวที่ใช้อยู่ 3 ตัว แต่ว่าตัวหนึ่งผมเอาเสียบกับกล้องไว้ตอนนี้นะครับ เพื่อบันทึก แล้วก็อีกตัวหนึ่งเหน็บอยู่ที่ปกเสื้อนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งไว้สำหรับ ใช้อีกคนหนึ่งเวลาพูดนะฮะ นี่ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้เลย ข้างในก็ประกอบด้วยตัวรับ RX receiver 1 ตัว แล้วก็ transmitter 2 ตัวนะครับ เป็นตัวส่งสัญญาณนะครับ เป็นแบบ wireless เลยนะครับ ถ้าถามว่าประทับใจหรือว่าชอบ ไมค์ wireless ตัว Saramonic เนี่ยตรงไหนนะฮะ คือมันสามารถเป็นตัว charging ในตัวของมันเองได้นะครับ เมื่อเราชาร์จสัก 4-6 ชั่วโมงเนี่ย มันก็จะเต็มกล่อง แล้วก็ตัวไมค์ wireless นะครับ เราสามารถเอาเข้าแท่นชาร์จได้เลยนะครับ ตัว ส่งสัญญาณเนี่ยสามารถอยู่ได้ 8 ชั่วโมง ก็คือใช้งานได้ยาวนานมากนะครับ แล้วสามารถชาร์จในตัวเคสเนี่ย ได้อีก 2-3 ครั้งเลยทีเดียว ถือว่าเยอะมากนะครับ
Okay.
ดังนั้นถ้าเกิดพกพวกนี้ไปก็ทั้งวันผมว่าอยู่ได้สบายๆนะครับครับ ผมก็คิดว่ามันดีนะครับสำหรับคนที่เริ่มใช้แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆนะครับสำหรับสัญญาณถ้าเราอยากจะ pair แล้วก็เอาใส่เข้าไปในเครื่องตัว charger เมื่อกี้ครับ
2 hours later.
ถ้าแบบเราจะหาสัญญาณก็ใส่เข้าไปใน charger นะครับปิดเครื่องใส่ charger นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ปิด แล้วเราก็กดปุ่ม pair มันก็จะ pair ของมันเองนะครับ อันนี้คือใช้งานง่ายมากนะครับ ครับผมอันนี้คือกล่องเคส Saramonic Blink นะฮะก็ขนาดบรรจุ 3,000 มิลลิแอมป์นะครับสามารถชาร์จ 6 ชั่วโมงเต็มนะครับแล้วก็ชาร์จกับภายในตัวรับส่งสัญญาณได้อีก 2-3 ครั้งเลยนะครับ RX นี่ก็คือตัวรับสัญญาณนะครับส่วน 2 ตัวนี้จะเป็นตัวส่งสัญญาณนะครับ เป็น transmitter นะ รูปทรงก็ดูดีเนาะกระทัดรัดเนี่ยผมชอบตรงนี้แหละฮะแล้วก็สามารถเสียบชาร์จด้านหลังเป็น Type C ได้เลยนะครับเข้ากับกล่องก็คือกล่องก็จะชาร์จไปในตัวสำหรับการ pair ก็กดปุ่มนี้นะฮะ สำหรับการ pair เชื่อมต่อระหว่างตัวรับตัวส่งนะครับ ก็สะดวกสบายครับตัวนี้ ส่วนสายที่แถมมานะครับ พูดถึงอันนี้ก่อนอันนี้เป็น windshield เนาะสำหรับกันลมเหน็บกับตัวส่งสัญญาณด้านบนนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่ใช้ก็กันลมได้ดีสำหรับพวกออกทะเลแล้วก็มี ไมค์ลาวเลียให้2เส้นนะครับจริงๆ แล้วก็จะมีตัวสาย USB Micro นะครับตัวนี้ก็สามารถเสียบกับตัวรับส่งสัญญาณโดยตรงสำหรับการชาร์จนะครับ ชาร์จแบบไม่ต้องผ่านกล่องนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ฮะตัวนี้อันนี้ผมซื้อแยกมานะครับเพราะว่าจริงๆเสียบกับมือถือ Note 10 Plus อย่างเงี้ยฮะ มันจะไม่มีขนาดของแจ็คนะครับก็ต้องเป็น Type C ตัวนี้ซื้อของ Saramonic มาเลยราคาอยู่ที่650นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแจ็คตัว3ขีดกับ2ขีดนะครับ2ขีดนี่เสียบกับตัวรับสัญญาณส่วนตัว3ขีดนี่เสียบกับมือถือนะครับ สำหรับเสียบกล้องเนี่ยจะใช้แจ็คตัวที่มี2ขีดนะฮะ2ขีด ย้ำนะ2ขีดนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้คือสาย USB Type C สำหรับชาร์จโดยตรงกับตัวเคสนะครับผม ทั้งหมดก็เป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับ ตัวรับและส่งสัญญาณของ Saramonic นะฮะเดี๋ยวแนะนำ ตัวที่ส่งสัญญาณก่อนแล้วกันนะครับ ดูรูปทรงแล้วชอบตรงที่มีจอแสดงผลนะฮะ นี่ฮะ ก็ 5/6 นี่คือระดับเสียงที่สามารถรับเราปรับได้6ระดับนะครับผม เสียงก็จะเข้าด้านนี้จะเห็นเส้นคลื่นความถี่ที่เสียงเข้านะครับเดี๋ยวผมเคาะให้ดูนะ อย่างนี้แปลว่าเสียงเข้านะครับ อะไรนะฮะตัวปุ่มด้านข้างนี่ก็จะเป็นมิวนะครับตัวนี้ สำหรับกดปิดเสียงได้เวลาเรา ออกรายการแล้วไม่ต้องการให้เสียงเข้าในส่วนของโปรแกรมก็สามารถกดได้ง่ายๆนะครับ กดทีหนึ่งก็จะปิดกดทีหนึ่งก็จะเปิดนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ตัวปุ่มเซตนะครับการตั้งค่าต่างๆแล้วก็มีช่อง สำหรับเสียบชาร์จโดยตรงนะครับที่แนะนำเรื่องสายชาร์จเมื่อกี้นะฮะ ก็กดปุ่มเซตก็จะมี เวอร์ชันนะครับ จะมีแสดงผลอยู่เนาะ แล้วก็การ restore นะครับ restore จากโรงงานนะฮะสำหรับการตั้งค่าไมค์ที่ไม่ชอบนะฮะแล้วก็เป็นภาษาเนาะก็จะมีภาษาอังกฤษ แล้วก็ กดเซตค้างก็จะเปลี่ยนภาษานะมีอังกฤษกับจีนนะฮะ ถ้าเราเลือกภาษาอังกฤษแล้วกดเซตค้างอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเลือกนะครับ สำหรับปุ่ม Mute Key นี่ก็ตั้งเป็น Enable ไว้นะครับเผื่อสำหรับกดเปิดปิดเสียงตามที่ได้แจ้งไว้ข้างๆเครื่องนะครับ สำหรับฟังก์ชันต่อไปเป็น Backlight Mode นะครับ ของผมเปิด on ไว้ครับ จริงๆสามารถปรับได้นะครับ ก็จะมี 10 วินาที 30 วินาที ก็แล้วแต่เรานะครับ ว่าจะให้หน้าจอมันดับเมื่อไหร่ นะครับ ถ้าเกิดตั้งไว้แล้วเป็น on ก็กดเซตค้างอีกครั้งเพื่อยืนยัน สำหรับ Input Mode Mic Mode นะครับ ใช้สำหรับต่อ Mixer เข้ามาภายในตัวเครื่องรับสัญญาณตัวนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็จะส่งไปต่อที่ Receiver เนาะส่วน Mic Gain อันนี้ไม่ใช่ปวดหัวนะฮะเป็น ระดับความดังในการรับสัญญาณนะครับ ก็จะมี 6 ระดับนะครับ ของผมตั้งไว้ที่ 5 เนาะ เพราะว่าเสียงถ้าเกิดคนพูดดังๆ ก็ตั้งไว้ที่ 3 ก็ได้นะ4 ก็ได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็ จะเป็นการตั้งค่าเซตทั้งหมดของ Saramonic ตัวส่งสัญญาณนะครับ คราวนี้ต่อไปเป็น Saramonic ตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวรับสัญญาณก็จะเป็นตัว RX ที่อยู่ด้านล่างนะ receiver นะครับ ด้านข้างก็จะเหมือนกันครับ ตัว mute ก็จะมีปุ่มเซตอะไรเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็อย่าจำสลับนะ เอาตัวรับมาส่งตัวส่งไปรับไม่ได้นะ <laughs> โอเค ด้านข้างก็จะเป็น Line out นะครับ กับหูฟังเนาะไว้ฟัง test เสียง นะครับ ส่วนการตั้งค่าต่างๆ ก็จะเหมือนกันครับ มีเวอร์ชันนะครับ มี Restore นะครับ ก็มี Language เหมือนกัน Mute Key นะครับ Backlight ก็จะเหมือนกันนะครับ ต่างกันตรง Output Mode ครับ Output Mode ก็จะมีเป็น mono กับ Stereo นะครับ ก็สามารถแก้ไขได้ครับสำหรับ Stereo ก็แยกเสียงซ้ายขวานะครับ ไมค์2ตัวนะครับสำหรับการตัดต่อ ถ้าใช้ปกติก็เป็น mono ก็ได้นะครับ อันนี้คือหน้าจอนะครับจะเห็นแบ่งเป็น A กับ B เนาะ ก็คือแบตเตอรี่ก็จะมีโชว์เลยครับว่าตัวส่งสัญญาณมีแบตเท่าไหร่ ก็ถือว่าสะดวกมากๆนะครับ โอเค ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น ตัวรับและตัวส่งของ Saramonic ครับ อันนี้ผมต่อไมค์ลาวาเลียต่อเข้ากับตัวส่งสัญญาณ Saramonic นะครับ ก็อันนี้ผมเปิดลมแบบพัดลมเป่ามาด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าด้านในจะได้ยินชัดไหม นะครับ
Okay.
แต่ผมคิดว่าน่าจะชัดน่าจะไม่มีปัญหานะครับ ก็ทั้งหมดก็เป็นการรีวิวนะครับ ก็ตั้งแต่ต้นจนจบต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชม ก็หวังว่าจะได้ความรู้แล้วไปพิจารณาในการเลือกซื้อ ไมค์ wireless สำหรับพ่อค้าแม่ค้าสายไลฟ์สดแล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ